หมอเปิ่นจัดกระดูก
ปวดหลังและร้าวลงขาก็คือ ที่เราดูกันก็คือสัญญาณประสาทถูกรบกวนจากหลังส่วนล่างโดยเฉพาะหมอนรองกระดูกหรือข้อกระดูกส่วนล่างของ ร่างกายเราที่เรียกว่าลัมบ้าหรือว่าเชิงกรานสะโพกรวมๆแล้วอยู่ตรง ส่วนล่างของกระดูกสันหลังที่ทำให้ปวดร้าวลงขาไปตามเส้นประสาทใหญ่ของ ร่างกายมนุษย์เราเขาเรียกไซอาติก เส้นประสาทซึ่ง รวมตัวกันของหลายข้อกระดูกแล้วมารวมกันเป็นเส้นใหญ่เป็นทางด้านหลังของขา เวลามีอาการปวด จากข้อกระดูกที่ไปรบกวนกับเส้นประสาทตรงส่วนนั้นจะทำให้มีอาการร้าว หรือปวดร้าวลึกๆลงไปที่ขาด้านล่างโดยเฉพาะด้านหลังลงไปถึงข้อขาหรือเข่าหรือเท้าเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าเราปวดหลังไปตามเส้นประสาทและร้าวลงขาไม่เหมือนกับการปวดกล้ามเนื้อจาก กระดูกสันหลังที่เกิดจากการอักเสบของข้อต่อของกระดูกเชิงกรานนะครับตรงส่วนของกระดูกเชิงกรานถ้ามีการอักเสบเนื่องจากไม่มีการเคลื่อนตัวได้ดีก็จะปวดร้าวตรงส่วนปวดรวมๆอยู่ตรงจุดเดียวตรงสัญญาณของกล้ามเนื้อ ด้านซ้ายหรือขวาของเชิงกรานหรือเบ้าสะโพกแต่ถ้าเป็นที่เส้นประสาทใหญ่อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ย ก็จะเป็นการปวดร้าวลึกๆไปตามเส้นประสาทซึ่งไม่เหมือนกับการปวดกล้ามเนื้อธรรมดา ไคโรแพรคติกเราดูที่สาเหตุเป็นหลักสาเหตุหลักๆก็คือข้อกระดูกไม่มีการเคลื่อนตัวได้ดีแล้วก็เกิดไปทำการเบียด เส้นประสาทหรือสัญญาณประสาททำให้มีอาการปวดร้าวลงขา ดูจากพฤติกรรมของผู้ป่วยของคนไข้ก่อนว่ามีพฤติกรรมซ้ำซากเดิมๆที่จะไปกระตุ้นให้สัญญาณประสาทถูกรบกวนอีกหรือเปล่าตรงนั้นสำคัญนะครับ ผู้ป่วยที่ไม่ควร รักษาอาจจะมีผู้ป่วยที่เป็นโรคร้ายแรงเกี่ยวกับข้อกระดูก หรือว่าข้อมีความ เปราะพรุนของ มวลกระดูกซึ่งบางมากแล้วก็ โรคร้ายแรงบางอย่างซึ่งทำการรักษาด้วยการจัดกระดูกไม่ได้ถ้าเกิดข้อกระดูกหรือว่ามวลกระดูกบางมากเกินไปหรือว่ามีข้อกระดูกแตกกระดูกหักที่ทำไปเราไปสัมผัสตรงส่วนนั้นไม่ได้ คนไข้ไม่ควร ที่จะนั่งอยู่กับที่นานๆนะครับและ ไม่ควรจะไปทำ ออกกำลังกายแบบที่หมุนตัวเล่นแบบใช้ฮูลาฮูปหรือว่าอะไรห่วงยางที่หมุนเอว บิดไปบิดมาลักษณะนั้นจะเป็นการกระตุ้นให้ข้อกระดูกไปรบกวนกับเส้นประสาทได้ง่ายแล้วก็ไวขึ้นจะทำให้เกิดอาการปวดอย่างเร็ว
วันนั้นไปหาหมอที่สามย่านชัยแพทย์นู่นตอนนี้เราขาไม่ดีเดินเขาบอกว่าทำไมไม่มาหาหมอเปิดนี่ เลย แล้วก็แรกๆยังไม่ได้มาหรอกโหตอนหลังเนี่ยขาจะลีบแล้วเนี่ยเป็นเยอะ เลยลูกสาวก็พามา กระดูกเคลื่อนโอ้ขาจะลีบในข้างนี้เนี่ยกระดูกเคลื่อนโอ้ย แบบขายของไม่ได้เลยอ่ะอย่างนี้ดีกว่าแต่ก่อนป้าก็เป็นแม่ค้า ป้าก็เป็นแม่ค้าเหมือนกันแต่นี่ปวดแล้วขายของไม่ได้เลยอ่ะ แบบปวดแบบปวดมากๆโอ้แต่เป็นแรกๆปวดมาก ตอนนี้ก็จะผ่าไง เลยบ้านี่ไม่เอา <laughs> ไม่อยากผ่า ไอ้ทุกวันนี้ก็ปวดมากแต่ว่าเป็นไม่เยอะมากไง ยังแบบเหมือนเนี่ยเรื้อรังไม่หายเร็วอ่ะ ยังไม่หายไม่หายแต่ก็ยังมารักษาบ่อยๆมันก็ ดีขึ้นแล้วก็ไม่ค่อยปวด ก็ดีขึ้นแบบยังขั้นแรกไม่ปวดมาก แต่ก็ยังไม่หายแบบสนิทเลยอ่ะดีขึ้นดีขึ้นเยอะแล้วอ่ะ คือมันเป็นนานแล้วเป็นเรื้อรังแล้ว ถ้าแบบว่าคนไหนที่เป็นหนักๆอ่ะนะจะแย่ปวดมากให้มานี่เลย หมอก็จะช่วยได้ ไปรักษาได้ ถ้าพูดถึงเป็นอดทนไม่ไหวบางคนไปโรงพยาบาลก็ต้องผ่าตัดนะบางทีอ่ะก็มาหานี่ดีกว่า ไม่ต้องผ่าตัด
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่คลินิกสว่างโลกทั้ง 6 สาขาดังนี้ สาขาเมืองทองธานี สาขาเดอะวอล์คเกษตรนวมินทร์ สาขาเดอะมอลล์บางกะปิ สาขาธัญพักษ์ศรีนครินทร์ สาขาเทรนดี้สุขุมวิทซอย 13 และสาขาทีออนทรี